สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้น้องแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเช้าวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ค่ะ พา FC ทางช่องมาทำบุญเอาบุญกุศลวันเข้าพรรษากันก่อนเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ก็มาถวายสังฆทานเนาะ เทียนพรรษาให้กับวัดป่าพุทธรักษาค่ะ วัดนี้ตอนเช้าเนาะ มาวัดทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษาอยู่ที่วัดป่าพุทธรักษา เดี๋ยวบ่ายๆ สายๆ เนาะ จะเข้าไปถวายเงินให้กับปู่เนาะค่ะ ปัจจัยเนาะ ปัจจัยที่ FC ทางช่องทุกคนได้ร่วมทำบุญนำกันเนาะ เยาะอันผ้าป่า วัดสิริชัยมงคลเนาะค่ะ ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ FC ค่ะ ก็จะถวายสังฆทานน้ำ 10 แพ็คเนาะ แล้วก็ของแม่ด้วย แม่ ยอดผ้าป่าของแม่ได้จักบาทของวัดสิริชัยมงคล
ยอดซองที่คนทำบุญนำนั่น
จ้ะ
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท ของเพ็ญกับอาเดือนรวมกันได้ 4,000 กว่าบาท แม่นเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตอนบ่ายๆ เนาะ ออกจากวัดตอนเช้านี่ เที่ยงเนาะ เที่ยงไป
จากนี้ก็
ออกไปเนาะ เดี๋ยวอนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางช่องที่ได้ร่วมทำบุญนำเฮามาเนาะ
สาธุนำทุกผู้ทุกคน
จ้า
ขอบุญกุศลอยู่ทรงนำพาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จ้า มั่งมีศรีสุข อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง
จ้า
สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุเนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะ สาธุ
จ้า บรรยากาศเนาะ ที่วัดป่าพุทธรักษา เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเนาะ กำลังสร้างไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เอา สาธุบุญนำกัน แล้วก็แม่เพ็ญก็จะพา FC ไปเอาตัวเลขแนวทางฮานอยกันต่อเนาะ ไปทำบุญแล้วก็ยังบ่ลืมค่ะ ตัวเลขมาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะ ฝากช่องน้อยๆ ด้วยเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ FC เนาะ ฝากด้วยค่ะ เอา สาธุ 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 สามครั้งไปนำกันค่ะ เอานี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งผลแนวทางฮานอยของวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เมื่อวานนี้ ว่าผลฮานอยพิเศษออกที่บน 107 ล่างออก 32 เนาะค่ะ FC ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ 877 ล่างออก 29 นะคะ ส่วนฮานอย VIP บนออกที่ 830 ล่างออก 34 นะคะ มาเบิ่งเจ้าแรกเมื่อวานนี้ เซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเด้อค่ะเนาะ จับคู่ให้เข้าแตกสามนอยนะคะ ก็คือ 23 เนาะ หรือว่า 32 นอยพิเศษ และ 29 นอยปกติ แล้วก็ 43 หรือว่า 34 นอย VIP ค่ะเนาะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้า เข้าทั้งสามนอยเนาะค่ะ แตกทั้งสามนอยค่ะ FC ของเซียนโคราชนะคะ ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้วิ่งรูด 1 กับ 3 เนาะ 3 มา 3 มาจับคู่ให้เข้าที่ 32 นอยพิเศษ และ 34 นอย VIP นะคะ FC 32 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษ และ 34 ตรงๆ ล่างของนอย VIP ค่ะเนาะ ของพี่พหัสก็เข้าสองนอยนะคะ FC ส่วนของเซียนอุดรหรือว่าอาจารย์หนองแสงเนาะ ให้วิ่งรูด 9 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 9 รอง 8 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเด่น 9 รอง 8 ก็เข้าตัวเด่น ส่วนตัวจับคู่ให้ก็คือเข้าที่ 92 เนาะ 92 เลขออก 29 เนาะค่ะ นอยปกติค่ะ เข้าหนึ่งนอยนะคะ ของเซียนอุดรหรือว่าอาจารย์หนองแสงนะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 1 กับ 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็หลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่กับบ่เข้า เมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่ค่ะเนาะ ลาวพัฒนา แต่ว่าของสี่เซียนเนาะ หลุดนะคะ FC เนาะ บ่เข้าค่ะ ได้ผลแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้กันแล้วค่ะ FC แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางของวันที่ 20 กันต่อเลยเนาะค่ะ วันนี้พี่พหัสให้มาแนวทางฮานอย วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 3 รอง 9 กะจับคู่ให้อยู่ที่ 30 31 38 39 90 91 98 และ 99 วันนี้เน้นให้ที่ 30 31 38 แล้วก็ 39 เด้อจ้ะเนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ พี่พหัสก็ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่น 1 แต่ว่าตัวเด่นบ่มาค่ะ มาตัวรองก็คือ 3 เนาะ 3 มาทั้งสองนอยก็คือ 32 นอยพิเศษและ 34 นอยปกติเนาะ เข้าล่างทั้งสองนอยเลยเนาะ ตรงๆ ด้วย ส่วนวันนี้เนาะ ให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 9 จับคู่ที่ 30 31 แล้วก็ 38 39 แล้วก็ 90 91 98 99 เน้นที่ 30 31 38 และ 39 ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของพี่พหัสเนาะ ได้แล้วค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรเนาะ หรือว่าอาจารย์หนองแสงค่ะ วันนี้ฮานอยเซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่างที่ 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 8 จับคู่ที่ 81 82 83 84 91 92 93 แล้วก็ 94 เนาะ มื้อนี้ก็เน้นไปที่ 91 92 93 แล้วก็ 94 เด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนอุดร หรือว่าอาจารย์หนองแสงนั่นเองเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ ของเซียนอุดรให้มาวิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะ ก็ตัววิ่งตัวรูดเขาเข้าตัวเน้นก็คือ 9 เนาะค่ะ นอยปกติจับคู่เข้าที่ 92 หรือว่า 29 นะคะ เข้าหนึ่งนอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 นะคะ คือเก่าค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 นะคะ วันนี้ก็เน้น 9 คือเก่าเนาะ เน้น 9 คือเก่า จับคู่ที่ 81 82 83 84 91 92 93 แล้วก็ 94 เน้นที่ 91 92 แล้วก็ 93 94 นะคะ ได้แล้วเนาะ แนวทางของสองเซียนค่ะ ก็คือของพี่พหัส แล้วก็ของอาจารย์หนองแสง หรือว่าเซียนอุดรนั่นเองเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฮานอยวันที่ 20 วันนี้เนาะ ของพี่พหัสและอาจารย์หนองแสง หรือว่าเซียนอุดรค่ะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาตัวเลขไปเป็นแนวทางกันเด้อเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ FC ให้เบิ่งแล้วก็พิจารณากันดีๆ ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ เนาะ ได้แล้วไปต่อกันที่ เซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้ค่ะ วิ่งรูดที่ 4 กับ 0 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 0 จับคู่ที่ 40 41 43 แล้วก็ 48 01 03 แล้วก็ 08 09 วันนี้เน้นที่ 40 41 43 แล้วก็ 48 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เซียนโคราชทำผลงานออกมาได้ทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ ก็คือ 23 หรือว่า 32 นอยพิเศษ และ 29 นอยปกติตรงๆ แล้วก็ 43 เนาะ เข้าล่างเบิดทุกตัวเลยเนาะ เข้าล่างเบิดทุกนอยเลยเนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ 43 นอย VIP ค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ของเซียนโคราชแตกสามนอยนะคะ วิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 0 นะคะ FC จับคู่ที่ 40 43 41 48 01 03 08 แล้วก็ 09 เน้นที่ 40 41 43 และ 48 นะคะ FC ของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วเนาะของเซียนโคราชวันนี้ ไปต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้ค่ะ วิ่งรูดที่ 1 กับ 2 จับคู่ที่ 10 12 17 19 20 27 แล้วก็ 28 29 วันนี้ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 ตัวจับคู่เน้นที่ 10 12 17 และ 19 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้วิ่งรูด 1 กับ 8 เนาะค่ะ หลุดนะคะ FC บ่เข้าค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่เนาะ ส่วนมื้อนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดที่ 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่ 1 รอง 2 จับคู่ที่ 10 12 17 แล้วก็ 19 20 27 28 และก็ 29 วันนี้เน้นที่ 10 12 17 และ 19 นะคะ FC เอาได้แล้วแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยเนาะของเซียนโคราชแล้วก็เซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญจะมาให้ FC ทั้งช่องได้แคปหน้าจอเอาสี่เซียนกันเนาะค่ะ แม่เพ็ญจัดเรียงไว้ให้แล้วเนาะ แป๊บนึงค่ะ เงียบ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 เข้ามาเติมเนาะ เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอทั้งสี่เซียนไปนำกันค่ะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ของสี่เซียนวันที่ 20 วันนี้เนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับแนวทางของสี่เซียนวันนี้นะคะ วันนี้แม่เพ็ญขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญผ้าป่าวัดสิริชัยมงคลเนาะ ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้ทางเราจะได้นำเงินไปถวายให้ปู่นะคะ เนาะ ตามนี้ค่ะ สาธุไปนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อึ๊บ อึ๊บ